死忠粉。
สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการสื่อจงเฟินวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อหน้าใสสายตาหวานกำลังสิบที่ยิ้มปุ๊บโลกนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูเลยทีเดียวไว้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 แสงสปอตไลท์เตรียมส่องกันได้เลยค่ะ หนุ่มคนนั้นก็คือหนุ่ม NuNew นั่นเอง บอกไว้เลยว่านอกจากความน่ารักสุดจะบรรยายแล้วน้อง NuNew ก็ยังพกความสามารถมาแบบจัดเต็มสุดๆเพราะขนาดซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อของเจ้าตัวที่แสดงยัง on air ไม่ทันจบกระแสไฟแรงจนแฟนคลับบุกไปหาน้อง NuNew จนห้างแตกก็มีมาแล้ว จะรุ่งเปี้ยงปังสุดจะปัญญาบรรยายยังไงนั้น เรามาดูประวัติ cute ๆของหนุ่มน้อยคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ
NuNew ชวรินทร์ เพิดพิริยวงศ์เกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 ส่วนสูง 173 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาจีน
你给我这一辈子都不想失联的爱，相信爱的征途就是星辰大海。
ชีวิตในวัยเด็กของหนุ่ม NuNew อาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณยาย โตมากับคุณยาย พ่อแม่บอกว่า NuNew เป็นเด็กที่กวนมากๆ แต่พอโตขึ้นมาก็กลายเป็นเด็กที่เงียบลงเรื่อยๆ ซึ่งน้องบอกว่าจริงๆก็พูดปกตินั่นแหละ สงสัยจะโดนพวกพี่ๆแย่งพูดกันหมดแน่เลย ความฝันในวัยเด็กของน้อง NuNew ชอบที่จะทำอาหารมากๆ เพราะด้วยตัวเองเป็นคนที่กินจุเลยทำให้ชอบในการทำอาหารไปด้วย ในสมัยช่วงฝึกทำแรกๆ ก็ได้เข้าครัวกับคุณแม่เป็นประจำ เส้นทางในวงการบันเทิงของหนู NuNew นั้น NuNew เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่ผู้จัดการส่วนตัวได้ทักไปใน Facebook ของตัวเอง เพื่อชักชวนหนุ่ม NuNew ว่าสนใจที่จะทำงานในวงการบันเทิงไหม NuNew จึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับครอบครัว ซึ่งทางพ่อแม่ก็ไม่ได้คัดค้านอะไร NuNew จึงตอบรับคำชวนและได้เข้ามาอยู่ที่ดูมันดินั่นเอง หลังจากนั้น NuNew ก็เริ่มมีผลงานเข้ามาบ้างประปราย จนล่าสุด NuNew ได้มีผลงานการแสดงซีรีส์เรื่องแรกเรื่อง Cupid Series นิ่งเหียก็หาว่าซื่อประกบคู่ซีพฤกษ์พานิชพระเอกหนุ่มคู่ใจนะตอนนี้ เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ของหนุ่มธุรกิจมาดนิ่งที่จะมาปราบลูกคุณหนูจอมแสบ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเกื้อและกินเลนคู่มันที่มีอายุห่างกันถึง 7 ปี เกื้อจึงดูเหมือนน้องเล็กที่คอยวิ่งตามพี่ชาย ยึดมั่นว่าโตไปจะต้องได้แต่งงานกับเฮียเหลนอย่างแน่นอน เกื้อจึงทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่เหมาะสมกับเฮีย แต่อยู่ดีๆเฮียเหรียญผู้สุภาพอ่อนโยนตามใจและน่ารักของหนูเกื้อกลับกลายมาเป็นคนที่หงุดหงิดใส่พูดจาเหน็บแนมและเมื่อเกื้อถามว่ารักเกื้อไหมเขาก็ดันตอบมาว่ามันยังไม่ใช่ไปอีกได้ยินแบบนี้แล้วหนูเกื้อจะไม่ทนอีกต่อไปจะกลับไปเป็นเกื้อคนเดิมที่แสบทำตัวปวดและถอนมั่นให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนมั่นกันไปเลย
เรื่องราวความสัมพันธ์วุ่นๆของสองคู่มั่นเกื้อและเฮียเหลียนจะดำเนินต่อไปอย่างไร ทั้งสองจะได้ถอนมั่นกันหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วพวกเขามีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ร่วมรุ้นไปพร้อมๆกันกับพวกเขาได้เลย ทางช่องทาง YouTube Mandee Channel
นั่นอะไรอ่ะ เห็นไหม
ไหนอะครับ
ตรงนั้นอ่ะ
ไม่เห็นนะครับ
และด้วยความน่ารักที่สุดจะขี้อ้อนของคู่นี้ทำให้แฟนๆ ต่างยกให้ทั้งคู่เป็นคู่จิ้นเขย่าใจของปีนี้ไปเลย หลักฐานดูได้จากการที่ทั้งคู่ได้ไปออกงานคู่สุด cute โดยทันทีที่หนุ่มซีและนุนิวปรากฏตัว เหล่าแฟนๆ ก็พร้อมใจกรี๊ดกร๊าดต้อนรับกันสนั่นห้าง เรียกว่าห้างแทบแตกเลยก็ว่าได้ แถมยังพร้อมใจแชร์โมเมนต์ฟินๆ ผ่าน #CKEveryOneXCNuNew จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยโรงเรียนซีนิวหนุ่มนุนิวไม่เพียงแต่เป็นนักแสดงเท่านั้น ความสามารถด้านการร้องเพลงของเขา ก็เรียกได้ว่าดีเยี่ยมแบบสุดๆ ทั้งผลงาน cover หรือผลงานเพลงของน้องเอง ล่าสุดกับผลงานร้องเพลงประกอบซีรีส์กับเพลงไอ้เต้าคนน่ารัก How You Feel เป็นยังไงกันบ้างกับเสียงเบาๆนุ่มๆที่ฟังทีละมุนเคลิ้มตามไม่ไหวเลยละสิ บอกเลยว่าตกแฟนคลับได้เพิ่มแน่ๆ เพราะความสามารถเต็มเปี่ยมทั้งแสดงทั้งร้องครบถ้วนขนาดนี้ แฟนๆไม่รักก็ให้มันดูไปเลย ใครที่หลงในความน่ารักของน้อง อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจหนุ่มนุนิวกันได้ ทาง IG new_cwr ก่อนจากกันแอบไปส่องสเปคในฝันของน้องนุนิวมาแล้วสำหรับใครที่ต้องการจีบจีบจีบต้องผ่านสเปคนี้นะ 1. Take care เก่ง 2. รักสะอาด 3. อยู่ด้วยและอบอุ่น ใครที่มีครบในข้อนี้แล้ว ต่อคิวกันได้เลย
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples in the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared.
I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me. 呜咿呜啊啊，心情我老了偏偏。
บ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ หรือว่าใครมีศิลปินในดวงใจที่อยากจะป่าวประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ เราอ่านอยู่นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
死忠粉。